คือไซส์ใหญ่ของเรานะครับหนึ่งแสนหกหมื่นมิลลิกรัมนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยกระป๋องละพันเก้าร้อยเก้าสิบเลยวันนี้ซื้อสองกระป๋องใหญ่แถมสองกระป๋องใหญ่จ่ายเท่าเดิมครับพันเก้าร้อยเก้าสิบครับถ้าอยากรู้ว่าเยอะแค่ไหนนะครับไปดูแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับมาเทียบปริมาณกระป๋องเล็กกับกระป๋องใหญ่ให้ดูครับสวัสดีคร่ะวันนี้อัพไซส์ให้ค่ะจ่ายเท่าเดิมนะคะแต่ว่าจะได้ปริมาณที่เยอะกว่าแต่ตะคิดไม่ออกเดี๋ยวเราเทียบไปเห็นกันชัดๆเลยค่ะเริ่มเลยดีกกกว่่่่่าาคคคคคครรรรรรัััับบบบน้ออองงงยะะะะปปป๋๋ททีีไ ของเยอะนะต่อเลยค่ะกระป๋องที่3ครับเริ่มเห็นความคุ้มค่าแล้วนะครับตอนนี้ครับกระป๋องสุดท้ายครับนี่ค่ะกระป๋องที่4นะคะโอ้โหเยอะมากโอ้โหนี่นะฮะเห็นเลยนะครับว่าขนาดว่าไซส์แค่อัพไซส์เนี่ยปริมาณนี้มากขึ้นนะครับเกือบ2เท่าเลยนะฮะเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยววันนี้เนี่ยมือหนักแล้วหยิบมือถือไม่ได้นานๆมาทีนะครับผมแถมกระป๋องที่5ไปเลยครับ เท่ากันในลองเทหน่อยฮะว่า5กระป๋องนี่ปริมาณมันมหาศาลแค่ไหนนะครับนี่เลยนะครับอ้าวโอยโถพอนะโอ้ปกติแล้วซื้อ2กระป๋องเล็กแถม2กระป๋องเล็กเนี่ยก็คือ1นึ่งพันก็แล้วก็ใช่ไหมวันนี้เราอัพไซส์ให้ฟรีครับเป็น4กระป๋องใหญ่ครับรับกระป๋องนี่้5ไปฟรีทันทีเป็น5กระป๋องแปดแสนมิลลิกรัมกินได้ร่วม8เดือนนะครับครั้งหน้านะคะจะมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดเด็สนุกกว่าน,นี้นะคะต้องรอติดตามกันเลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ